มึงอ่ะ5แล้วกู3มึงรอเลยมึงรอโดนกูแบบจัดชุดใหญ่ได้เลยไม้ขี้โกงดูดิไปอย่างไกลอ่ะขนาดผมตี perfect shot แล้วอ่ะเฮ้ยเอาทำไมมันเสมออ่ะ เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันเสมอวะ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ เอาว่าตีกอล์ฟว่าใครพร้อมจะดวลเอาละมาแล้วสำหรับ Birdie Crush ครับผมแตะเพื่อเข้า Come on my friend ก็ตีเลยแล้วกันเอามาแบบ1-1เลยแล้วกันจะได้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมตีโชว์ก่อนสักหนึ่งแมตช์ให้เด็กๆที่กำลังแบบตื่นเต้นในนะตอนนี้ชมก่อน spin ถอยหลังได้ปะ spin ถอยหลังได้ปะผมอะโปอันนี้คือ skill นะ skill ที่จะสุ่มตรงนี้คือ skill ก็ไม่มีอะไรครับตีโชว์เด็กๆไปเลยละกัน สายผมติดคลีรัวๆ nice shot จานน้องตัวนี้มีชุดแมวแบลเวอร์เอ้ยนี่ผมไม่ได้ skill เหรอเนี่ยเดี๋ยวผมขอ warm ก่อนนะสำหรับเด็กๆที่พร้อมจะรอจะตบผมนะครับผมขอ warm แป๊บเอ้ยที่พร้อมจะให้ผมตบอะครับ นี่ลม1เยียนมแรงมาแล้ว1ปี26วิในการตีโอ้ยโสพลไอโสพลมันไม่รู้ไงมันตีมาเอาของเดี๋ยวดูผม ลงจากตรงนี้เลยครับ โชว์ลงจากตรงนี้เลย รับรองเด็กมันจะอึ้ง มันจะอึ้งทึ่งเสียวเลยเอ้ยกูรู้มันโทมันทำเป็น emotion ว่าผมตีช้า ดูแล้วกันฉีกลูกตาของมึงโอ้โห ให้มันแบบ ไอ้นั่นเลยไม่ได้เหรอวะ spin อะ spin หลังอะ ดูพี่ดิน้อง rematch ได้ปะ เบอร์ดี้เว้ยท่านแน่มาเจอกันสนาม2ครับอันนี้คือดวล1-1ครับใครแพ้ก่อนก็คือจบ โอ้ถ้าตีลงเลยเด็กมันจะร้องเปล่าวะเหลืองเขียวส้มรู้ได้ไงอะระยะความแรงอะดูลายมันดูลายมันดูลายมันโอ้ต้องขยับนิดนึง งานลอกขอให้บอกงานลอกอะขอให้บอก ออกไปไกลเลยอะ แรงเกินเหรอวะ เอาแพ้เลยเหรอ เอาแพ้เลยเหรอวะเอากูก็นึกว่าลงฉากเปลี่ยนเอากูก็นึกว่าลงเมื่อกี้อ่ะ แพ้เลยเหรอวะเอานี่กูแพ้เลยเหรอได้ใจไปแล้วไอเวนนั่นได้ใจไปแล้วเด็กมันได้ใจไปแล้ว เด็กแม่งได้ใจไปแล้วกูก็แอคซะนึกว่าลง เอาเร็วๆที่โค้ชโธ่ร้อนเนี่ยร้อนสนาม หนีบตาด้วย ขนลุกเลยกู มา โอเคตรงนี้คือของใช่ไหมตรงนี้คือของ ก็ตีลงประมาณนี้ลมหนึ่ง โหต้องตีลงตรงนี้วะ
기회 는 충 분해 보이 네요.
อุ้ยเพื่อนมึงรีบเกินปะนะ ใจร้อนเกิน โบ๊ะเขาให้ ไหนช็อต ฮึบอย่าออกไปนอกนั้นจะไม่ได้ของ โอ้ย rocket shot รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นท่าแบบตีขึ้นฟ้าแล้วพุ่งลงมา ถ้าจำไม่ผิดหลบลมหรือเปล่าวะท่านี้ ขออนุญาต beam ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ขออนุญาต beam เลยแล้วกันนะน้องชาย ขออนุญาต beam ไปเลยแล้วกันนะน้องชาย ลมอยู่ไหนวะ ลมหนึ่งโอ้โหไก่ไก่เลยอันเนี้ย ไก่ไก่เลยไม่มี perfect ทั้งสิ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ หลุมดูด ทำไมแรงจังวะเอ้ยทำไมมันแรงจังอะเอ้ยทำไมมันแรงจังอะออกกินไปเลยแล้วกัน โอ้โหไอ้นี่พอๆกูเลย skill การ play Shadow Golf Shadow Golf มึงอ่ะ5แล้วกู3มึงรอเลยมึงรอโดนกูแบบจัดชุดใหญ่ได้เลยมึงอ่ะ5ไปแล้ว กูนี่3ประมาณนี้เลยหรือเปล่าวะทำไมผมรู้สึกว่ามันเอียงซ้ายแบบโคตรๆวะ ว้าว อีโบกี้ไปดิเวนเจอกู อย่างน้อยก็พาเว้ย ใช้ได้ครับฝีมือมันไล่ๆกับผมไอเด็กคนนี้ เหมาะสมที่เป็นเกม PVP แล้ว ว้าว
이 정도는 너무 무난했네요.
ชนะแบบใสๆ เป็นไง โดนไปดิพิมพ์ยังไงครับเนี่ย พิมพ์ยังไงครับโดนไปดิ ผมจะพิมพ์บอกว่าโดนไปดิ ผมว่าจัดเลยดีกว่าผมอยากตบเด็กๆในช่องแล้วล่ะผมว่าจัดเลยดีกว่าเด็กๆน่าจะอยากจะโดนผมตบหัวโล้นๆของเขาเต็มที่แล้วโดนตบจนเอ๋อเต็มตัวโดนตบจนเอ๋อได้เลยเฮ้ยมือแม่งกูไม่นับเดี๋ยวกู setting กูไม่เสร็จเลยก็อยากให้ผมตบเอ๋อออก stream ก็ได้มาเลยแล้วกันนะครับอยากจะโดนผมตบน้ำลายย้อยออก stream ก็ มาเฮ้ยอย่าดูลายนะเว้ยแอบดูลายเอ้ยไม่เอาไม่เอาครับยกเลิกยกเลิกกำลังรอผู้เล่นโหลดช้าแล้วเนี่ยโหลดช้ามือถือกากนะมือถือกากนะแบบเนี้ยตัดสิทธิ์ถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยแล้วกัน ไม่นี่คือแล้วคุณโหลดด่านอะไรมานี่มีวงกลมอะไรเนี่ยคุณโกงแน่แล้วคุณตีเขาวงกลมนี้ไปโผล่ในหลุมอะไรหรือเปล่า โอ้ลมสามด้วย แปลกๆละแปลกๆละ แปลกๆแล้วครับแปลกๆแล้วครับ ก็โชว์ไปก่อนแล้วกัน perfect shot อย่าตีตามนะอย่าตีตามนะน้องชาย อย่าตีตามนะน้องชาย อย่าตีตามนะน้องชายกินไก่ครับกินไก่นุ่มๆมีแต่นุ่มๆมีแต่เด็กนุ่มๆเตรียมตัวโดนผมขย้ำได้เลยอันนั้นนั่นนั่นแน่ จากาลีจากาลีการีอิจิโคมาดิกาโยเตรียมตัวโดนกูได้เลยน้องชาย จากาลี จากาลีกาลีครับดูครับดูเป็นขวัญตา ดูเป็นขวัญตาดูเป็นขวัญตาสอง ได้อยู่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 แรงไปหน่อยแรงไปหน่อยแรงไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร เหรอ โอ้ยไม่ต้องเสียใจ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 น้อง ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจโอเอโอเอพี่ตีครั้งนี้พี่ชนะลงกรุ๊ปชนะปั๊บเข้าใจไหมน้อง เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจแพ้เอาใหม่ได้ไม่ต้องเสียใจน้องไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจนะไม่ต้องเสียใจนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ว้าว
<laughs> 멋졌어요. 나이스.
เฮ้ยเอาทำไมมันเสมออะ
멋졌어요.
เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันเสมอวะ ผมตีหนึ่งครั้งตีสองครั้งตีสามครั้งเหรอวะ ทำไมมันเสมอวะแล้วมันตียังไงครั้งแรกมันตียังไงครั้งแรกให้เข้ามาในวงเลยวะโอ้มันเล่นสนุกกับด่านน่ะ แม่งเอ้ยมันใช้ประสบการณ์เขาว่าเด็กพวกนี้แม่งใช้ประสบการณ์ครับเด็กมันใช้ประสบการณ์ลายดูลายมันดิ ฮ่าเหมือนจะแรงฮ่าเหมือนจะแรงนะน้องออกไปข้างนอกเชียร์ ดูพี่ โอ้โหแม่งเอ้ย What the fuck มึงกดสติกเกอร์สแปมอะไรโอ้ my god คือระยะผมไม่รู้ไงคือแค่ผมตีหลังอะแล้วระยะเกินเขา7ก็คือผมแพ้แล้ว อ่ะจดชื่อไปเลยคุณใจ จีรีคุณใจจีรีเด็กเวน ไอ้ยาเจอเบบี้ว่ะ เตรียมตัวอายยังน้องชาย ก็ได้เลย ตีโชว์ไปก่อนเลยหนึ่งดอก เบบี้แอบดูลายพี่ปะเนี่ย แอบดูลายจานปะเนี่ย เฮ้ยไม้แรงนะไม้ไกลไม้เติมนะดูออกนะเอาลงต้นไม้ไปแล้วนะไหลไปแล้วไหลยาวไปแล้วนะ เหมือนจะติดต้นไม้นะ โอ้ด่านนี้พี่เคยเจอแล้วติดต้นไม้หนุ่ม เบ้ขวาถือว่าโอเค เติมพวกเติมตังครับ พวกเติมตังปล่อยไป เขาเติมตังอะ ลืมว่าติดตายอยู่เติมตังครับเติมตัง ลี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 อันนี้ลีลีลี ลีครับลีลี ลีผมออกละ ออกแล้วออกละลีลีครับลีลีนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่นับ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 ลีลีลี ลีลีอันนี้ลีลีลีไม่นับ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 รู้กันแค่เรารู้กันแค่เรา รู้กันแค่เรารู้กันแค่เรา มา มามามาโปรไฟไม่โกงใครขี้โกงครับผมเห็นใครขี้โกงเข้ามาในช่องผมนะผมเปิดแม่งเลยละกันนี่แม่ไอตัวนี้ต้องเอาให้หนักมา โอ้โหด่านโคตรไกล ไกลจัด อะไรวะเนี่ย ก็โชว์ตีไหนเลย perfect shot รัวๆเลยละกัน ไหนช็อต เห็นนะหมายขี้โกงดูดิไปยังไกลอ่ะขนาดผมตี perfect shot แล้วอ่ะ เติมตังค์อ่ะโอ้ ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ลีกปะเนี่ยโอเค โหเกือบแหลกละเมื่อกี้ถ้าแหลกลงทรายนะมีลีอ่ะกูบอกแค่เนี้ย ถ้าแหลกลงทรายอ่ะมีลีแน่นอน ลมหนึ่ง ไหลยาวไหลยาว สวย <laughs> โอ้นี่แหละวัดกันดิน้องชาย นี่แหละวัดกันไปเลยโอ้ เขากะเอาตี 5 ครั้ง เราโชว์ไปเลยครับเราโชว์ไปเลย ของจริงโชว์ไปเลย กรวบ สวบหลุมไปฉากเปลี่ยนฉากเปลี่ยน อะไรวะไม้กูแม่งกากเกิน ไม้ผมแม่งกากเกิน ต้องเติมเพิ่ม <laughs> ต้องเติมเพิ่มว่ะ นี่ไงเอาลูกมาบัง ชนะแค่พาคือแพ้แบบสมศักดิ์ศรีไงชนะแค่พาครับผม โอ้มันเป็นเนินสูงต้องวายไปบวกกับพื้นหลุมแค่นี้อะไรมึงบ่นอะไรมึง ไปก่อนเลยที่นี่สปาร์ต้าเว้ยกูไม่ต้องการทฤษฎีมึงก็แค่สมัครไอดีมาให้กูตบแค่นั้นเอง กูแบนแม่งเลยละกัน แม่งทำเป็นแบบมันเป็นเนินวายนู่นนี่นั่นอยู่บนเนินไอ้เหี้ยทฤษฎีเยอะกูแบนแม่งเลย รู้มาก